สวัสดีครับ พจน์พรีเมียร์มาแล้ว ผลงานเมื่อคืนเอซีมิลานยันเสมออินเตอร์มิลานศูนย์ต่อศูนย์บอลรองก็กินกำไรกันไปครับ วันนี้จัดกันต่อแน่นอน อย่าลืมกด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปกันที่ศึก เอฟ เอ คัพอังกฤษกับคู่เด็ดคู่นี้เลย ลูตันทาวน์เปิดบ้านรับการมาเยือนเชลซี คิกออฟเวลาตีสองสิบห้านาที คู่นี้เคยเจอกันเมื่อ เอฟ เอ คัพปีที่แล้วนะครับ เป็นเชลซีเปิดบ้านชนะไปสามต่อหนึ่งโดยผลงานล่าสุดของทั้งสองทีม ลูตันทาวน์เป็นทีมจากลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับ นัดที่แล้วชนะดาร์บี้หนึ่งต่อศูนย์ ด้านเชลซีเสมอกับลิเวอร์พูลศูนย์ต่อศูนย์ในศึกคาราบาวครับนัดชิงชนะเลิศ โดยวันนี้ราคาเปิดมาเชลซีเป็นต่อนะครับ ต่ออยู่ไม่มากเท่าไหร่ครับ ประมาณหนึ่งลูกน่าสนใจทีเดียวครับ โดยวันนี้ลูตันทาวน์เป็นเจ้าบ้านนะครับ ฟอร์มโดยรวมแล้วลูตันค่อนข้างดีครับ เล่นในลีกชนะมาติดกันหลายนัดเลยด้านเชลซีเองครับ ถ้าไม่นับนัดที่แพ้จุดโทษให้ลิเวอร์พูลก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ชนะมายาวๆเหมือนกัน วันนี้เชลซีคงเปลี่ยนนักเตะหลายตำแหน่งครับ ด้านลูตันทาวน์เปิดบ้านแบบนี้ เน้นๆแน่นอนครับ ด้านเชลซีเองก็ชอบครับ เจอบอลแนวบุกแบบนี้สนุกแน่ครับ ถึงจะมีการเปลี่ยนนักเตะหลายตำแหน่ง แต่ตัวสำรองก็ทดแทนตัวจริงได้ครับ นักเตะหลักกลับมาเกือบครบแล้ว ดูทรงแล้ววันนี้ต่อเชลซีครับผม ชนะแน่นอนลุ้นกินเต็มสองเม็ด จัดกันไปได้เลยครับท่าน วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมพจน์พรีเมียร์มาโดยตลอด กดลิงก์ในคอมเมนต์มาครับ ผมยังมีทีเด็ดคู่อื่นอีกเยอะเลย แถมด้วยโปรโมชั่นพิเศษ เอ็ม เอ็ม แปดแปด Up จัดให้ครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ